ทีนี้เราจะมาดูก่อนที่จะออกมาเป็นผลลัพธ์แล้วก็น้องหุ่นยนต์มีดีตัวนี้นะฮะสามารถที่จะสื่อสารให้กับเด็กๆน้องๆหนูๆได้เนี่ยจุดเริ่มต้นก็คือมาที่การเขียนโปรแกรมนะฮะหรือว่าการ input ข้อมูลแล้วแต่ว่าคุณครูอยากจะใส่ข้อมูลอะไรลงไปใน Memory Card อย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ใช่ค่ะก็จริงๆคุณครูต้องออกแบบบทเรียนก่อน
ครับ
ว่าตอนนี้อยากให้ปุ่มที่1 2 3เนี่ยหุ่นทำอะไรบ้างนะคะถ้าสมมุติว่าเราคิดธีมว่าให้ปุ่มที่1ให้เป็นสวัสดีเนาะให้แนะนำตัวปุ่มที่2อาจจะเป็นวันนี้อยากเรียนเรื่องอะไรดีคะภาษาไทยเนาะ
อืม ครับ ฮะ
กอากาไหนลองพูดตามซิกกอากาพูดว่ายังไงอะไรอย่างนี้นะคะ
กอากาขออาขาไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ขาอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะเป็นแบบนั้น แปลว่าเรารู้แล้วแหละว่าปุ่มที่1อยากให้หุ่นเนี่ยพูดคำว่าอะไรเพราะฉะนั้นขั้นแรกเลยก็คือเราก็จะมากำหนดท่าทางให้กับหุ่นนะคะหุ่นก็จะสามารถที่จะอย่างสมมุติว่าเราเลื่อนตรงเนี้ยก็จะขยับหัวตามที่เราเลื่อนนะคะหรือว่าจริงๆเราใช้ถ้าเราเลือกเสร็จเราก็จะใช้เมาส์อย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
เลื่อนในการช่วยขยับหัวได้นะคะ
ครับซึ่งบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าโปรแกรมนี้เขาก็จะติดตั้งให้เวลาที่นำไปใช้งาน
ใช่ ใช่ค่ะ
ยังสถานที่หน่วยงานต่างๆโรงเรียนเอยโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
หรือสถานที่ต่างๆอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมสำหรับหุ่นยนต์มีดีเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นหุ่นยนต์น้องมีดี
ใช่ค่ะก็คือ
อันนี้จะเป็นส่วนศีรษะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
เราสามารถขยับหัวขยับแขนขยับขาบิดเอว
ฮะ
ได้นะคะก็แล้วแต่ว่าท่าที่1เนี่ยเราอยากให้หุ่นทำท่าอะไร
ครับ
นะคะอยากให้เปิดไฟถ้าสมมุติอยากให้มีไฟติดหุ่นก็ติดไฟได้
อ๋อ
นะคะ
คลิกตรงนี้เปิดปิดไฟ
ใช่เปิดปิดไฟนะคะ
อันนี้คลิกเปิดนะฮะไฟที่หุ่นยนต์ก็เปิด
นะคะ คลิกอีกทีก็ปิดก็แล้วแต่ว่าตอนนี้เราอยากให้หุ่นเปิดไฟไหมนะคะอยากให้หุ่นทำท่าไหนเสร็จแล้วตรงหน้าจอสามารถเลือกภาษาไทยกับภาษาอังกฤษได้นะคะสมมุติเราฝึกภาษาอังกฤษนะคะ
ครับ ครับ
ฝึก C A T C A C A T cat
อ่า
เขียนคำว่า cat หน้าจอก็จะมีคำว่า cat ขึ้น
อ๋อครับ
เด็กก็จะเราสอนคำศัพท์ง่ายๆคำว่าอะไรแล้วก็ให้น้องเรียนจากตรงนี้ก็ได้นะคะเป็นคำศัพท์นะคะแล้วอยากให้หุ่นทำท่านี้กี่ครั้ง นะคะเราก็สามารถตั้งได้ว่ากี่ครั้งเล่นซ้ำกี่ครั้งสามารถบันทึกเสียงลงไปได้อย่างเช่นอยากจะให้พูดคำว่า
ครับ
cat แมว เนี่ยนะคะเราก็จะกดบันทึกแล้วก็กดหยุดมันก็จะรับเสียงคราวนี้พอรับเสียงเสร็จเอ๊ะเสียงเราเข้าไปไหมเนี่ยเราก็กด
อ๋อเป็นเสียงอาจารย์
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเสียงที่เราอัดเข้าไปน
ครับ
ั้นถึงบอกว่าพอเราเป็นแพลตฟอร์มแบบนี้ เราอยากจะใส่เรื่องอะไรก็ใส่ลงไปได้เลย
ครับ
นะคะเราพอเราใส่เสร็จเราก็จะกดบันทึกข้อมูลลงไป มันก็จะเข้าไปอยู่ในปุ่มที่1นะคะอยู่ในตัว Memory Card นะคะนอกจากนั้นเรายังมีการแต่งเสียง เนี่ยคือเราเข้าไปในโรงเรียน ปรากฏว่าคุณครูบอกว่าใช้เสียงครูแล้วเด็กเบื่อค่ะ <laughs> เด็กรู้ทันเด็กจำได้ครูก็เลยอยากได้แต่งเสียงให้ดูแปลก
<laughs>
เราก็เลยเพิ่มฟังก์ชันที่มีลูกเล่นเราลองเล่นเสียงให้เร็วขึ้นซิเป็นยังไงให้เสียงยานขึ้นเป็นยังไงครูเขาก็จะไปออกแบบเองว่าตอนนี้เขาอยากได้เสียงประมาณไหน
ครับ ครับ ให้เหมาะสมกับน้องมีดีที่แบบเป็นรูปลักษณ์การ์ตูนหน่อย
ผมกับ คือ ใช่ เนี่ยบางทีครูเขาจะไปยันยานสวัสดีครับหรือว่าสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ครูเขาแต่งเสียงอีกทีหนึ่งก็คือเริ่มจากเสียงที่เราบันทึกเข้าไปเนี่ยแหละ
อ่า <laughs> สามารถที่จะเพิ่มความเร็วความช้าของเสียงได้นะฮะอาจจะเป็นแบบสวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับเด็กๆเสียง่เพิ่ม
ใช่ เพิ่ม ใช
speed ไปก็ได้
ใช่ค่ะ
แล้วแต่เลย
ก็อันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นที่คุณครูเขาขอมา
ครับ
พอเขาขอแล้วก็ทำให้ครูเขาแล้วพอครูเขาได้ตัวโปรแกรมนี้ไปเขาก็จะไปสร้างสื่อการสอนของเขาเอง
ครับ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคือเราบันทึกเสร็จปุ๊บมันก็จะมาอยู่ใน SD card
ครับ
นะคะซึ่ง
อ๋อ
ค่ะ
คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ใช่ไหมฮะอยากจะให้โยกหัวยกแขนขึ้นลงนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าบิดตัวแล้วก็ย่อขา
ค่ะ ใช่ค่ะ บิด บิดตัวบิดขาใช่ค่ะ
ได้หมดเลยเปิดไฟปิดไฟ
ใช่
บันทึกเสียงเดี๋ยวให้อาจารย์ลองแบบว่า
เนี่ยค่ะ
control น้องมีดีสักนิดนึง
นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างกางขา อย่างเงี้ยนะคะกางขาท่าที่หนึ่งเป็นยังไง
อันนี้กางขา
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อจริงๆใช้ออกกำลังกายก็ได้เหมือนกันนะฮะอาจารย์
ค่ะ ใช่ตอนที่เราพัฒนาครั้งแรกเลยเนี่ยจริงๆยังไม่ได้ใช้กับเด็กตรงๆเลยนะคะตอนที่เราทำตัวใหญ่มาเนี่ยเราเอามาจัดกิจกรรมสอนให้กับคุณครูแล้วก็นักกิจกรรมบำบัดว่าเทคโนโลยีหุ่นยนต์คืออะไร
ครับ
ปรากฏว่าวันที่เราจัดเวิร์กช็อปวันนั้นนะให้กับคุณครูกับนักกิจกรรมบำบัดมีเด็กออทิสติกจริงๆขอเข้ามาร่วมฝึกด้วยแล้วเราก็เลยเห็นศักยภาพของเด็กว่าจริงๆเขาเป็นคนพัฒนาโปรแกรมให้หุ่นได้ด้วยนะคือแทนที่เราจะมองว่าเขาเป็นผู้รับอย่างเดียวเนี่ยจริงๆเขาเป็นเด็กบางคน
ครับ อืม
IQ ดีค่ะเขาสามารถเป็นคนที่เขียนโปรแกรม control หุ่นเองเลยแล้วเขาเป็นคนให้ไอเดียเรื่องของการออกกำลังกายกับหุ่นเพราะว่าเขาใส่เพลงลงไปในหุ่นเนี่ยแล้วตัวเขาก็มาเต้นตาม
อืม ครับ
เราก็เลยได้ไอเดียโอ้หุ่นจริงๆเนี่ยไม่ได้แค่สอนเรื่องของการได้มานั่งฝึกพูดตามเฉยๆนะเราเอาไปจัดกิจกรรมออกกำลังกายร่วมกับหุ่นเต้นรำกับหุ่นหรือใช้เป็น inspiration ให้กับเด็กแรงบันดาลใจว่าถึงแม้เขาจะถูกวินิจฉัยว่าเขามีภาวะพิเศษนะแต่ในความเป็นจริงถ้าเขามีศักยภาพเขาเป็นโปรแกรมเมอร์ได้นะคุณเขียนโปรแกรมให้หุ่นยนต์ได้ถ้าคุณอยากรู้ว่าจะเขียนโปรแกรมต่อยอดยังไงในโปรแกรมที่ซับซ้อนไปกว่านี้คุณเล่นอันนี้ก่อนเล่นได้คุณก็เริ่มจะรู้สึกสนใจแล้วคุณก็จะมีความเชื่อมั่นคุณก็จะไปหาต่อยอดได้เองอีกอันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าเราอยากให้แพลตฟอร์มอย่างเงี้ยค่ะถูกนำมาใช้กับเด็กๆเพราะว่าเราไป
อืม อืม ครับ อืม
เราจัดกิจกรรมที่เรียกว่า CSR
ครับ
คือเรารับเงินบริจาคจากผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยแล้วประมาณ 2 เดือนครั้งเนี่ยเราจะไปตามโรงเรียน เพื่อที่จะเอาชุดหุ่นยนต์เนี่ยไปให้น้องๆลองเล่น เขาก็จะได้สัมผัสกับโปรแกรมพวกนี้แหละค่ะ เป็นคนลองเล่นเอง ซึ่งเราไปมา 15 โรงเรียนละ
อืม
เด็กๆก็จะได้ลองเล่นไปเกือบจะหลายจังหวัดมากเลย เพื่อที่จะเนี่ยแหละค่ะเผยแพร่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆเพราะว่าถ้าเกิดเรารอว่าโอ้โหกว่าเราจะให้พ่อแม่มาซื้ออะไรเงี้ยบางทีเด็กก็ปล่อยเวลาแล้วก็เรามีหุ่นตรงนี้อยู่
ครับ
เราได้ทุนวิจัยมาหุ่นตรงนี้พอวิจัยเสร็จปุ๊บหุ่นก็เขาเรียกว่าเราไม่ได้ใช้งาน เราก็เลยจัดกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ช่วยน้องๆในระหว่างนี้
ครับ ทีนี้ขอดูชัดๆในการเคลื่อนไหวสรีระร่างกายของน้องมีดีอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับตั้งแต่ศีรษะไปจรดส่วนเท้าเลยแล้วกันนะฮะว่ามันเคลื่อนไหวยังไงเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากจะเห็นนะฮะว่าน้องเนี่ยนอกจากจะออกเสียงสื่อสารแล้วเนี่ยเคลื่อนไหวเป็นยังไงบ้างอยากให้คุณครูลอง
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
control ก็ได้ครับ
ค่ะถ้าเริ่มจากหัวศีรษะเลยก็คือจะเคลื่อนไปได้อย่างเงี้ยค่ะ
ซ้ายขวา
ซ้ายขวาไปได้สุดเลยนะคะแล้วแต่ว่าเราเขียนโปรแกรมยังไงนะคะ
ฮะ ฮะ นี่เริ่มโยกแล้วนะฮะ
นะคะ
จากขวาไปซ้าย
หรือ ค่ะหรือว่าจะยกแขนลงนะคะแขนยกแขนขึ้น
ครับ
นะคะแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกันข้างขวานะคะยกขึ้นนะคะยกลงนะคะหรือว่าจะบิดเอวนะคะ
ฮะ นี่บิดตัวนะฮะบิดไปด้านขวา
บิดเอวบิดตัวบิดไปทางขวาบิดไปทางด้านซ้าย
อ๋อ
นะคะขาก็เช่นเดียวกันก็คือขยับขาไปทีละข้างนะคะ
<laughs> ครับ
ถ้าสมมติพอใจเราก็บันทึกข้อมูล
เรียบร้อยกลับเข้าสู่โหมดปกติท่าปกติของเขา
ก็ ใช่คราวนี้ปุ่มที่1เนี่ยก็จะมีข้อมูลเนี้ยบันทึกไปเรียบร้อยแล้วเราพอใจแล้วถ้าเราอยากจะ
ครับ
บันทึกต่อท่าที่2เราก็เขียนโปรแกรมให้เขาอยากให้อยู่ท่าไหนอยากให้แสดงคำว่าอะไรพูดว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำอย่างเงี้ย
ครับ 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 ผมลองสาธิตได้ไหมครับอาจจะเป็นบันทึก
ได้ค่ะ
เมื่อกี้อาจารย์เป็นแคทแมวไปแล้วใช่ไหมฮะ
ใช้เสียงไปเลย ใช่ลอง
เดี๋ยวลองบันทึกเสียงของอันไป
ได้
นะฮะเป็นช่วงจบการสนทนาได้ไหมครับ
ค่ะอันนี้ก็ ได้ค่ะ
ขอบคุณน้องๆอะไรทำนองนี้
ได้ค่ะอันนี้ตอนนี้เราจะมาปุ่มที่เท่าไหร่แล้วก็
อ๋อได้ สอง
2นะคะอันนี้ก็อยากเอาท่าอะไรก่อนไหมคะหรือจะบันทึกเลย
อ๋อเอาท่า
อยากให้หุ่นทำท่าอะไร
เหมือนแบบสวัสดี
สวัสดีโอค่ะไม่ถึงค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมฮะหรือว่าอาจจะบก
ไม่ได้ค่ะจะได้แค่ยกแขนยกแขนขวาอะไรเงี้ยค่ะ
ยกแขนขวาก็ได้ครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลยนะครับที่มาร่วมสนุกแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
ถ้าพอใจแล้วเราก็กดบันทึกข้อมูล
ครับ
ก็จะมาอยู่ในปุ่มที่2 แล้วก็รอรับ
ครับ
ปุ่มถัดไปก็คือใน1ปุ่มอะค่ะสามารถทำได้หลายๆท่าเช่นเราบอกว่าคำนี้พูดสวัสดีท่าถัดไปก็ชื่ออะไรครับแล้วก็ท่าไม่เหมือนกันนั้นปุ่มที่1ก็อาจจะมีสัก10ท่า5 ท่า
ฮะ อันนี้ ครับ
แล้วก็มาปุ่มที่ 2 อาจจะมีกี่ท่ากันแล้วแต่เราเขียนโปรแกรมลงไป
ครับ
ค่ะก็
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนหรือว่า step ในการใช้งานนะฮะใช้งานจริงของหุ่นยนต์มีดีตัวนี้เสร็จเรียบร้อย
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
1 2 3 4นะฮะแล้วก็บันทึกข้อมูล
ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลก็จะถูกบันทึกลง SD card
ค่ะ
ฮะก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอาจารย์แล้วก็นำ
ค่ะ
SD card มาเสียบที่กล่องฝึกพูดตัวนี้
มาใส่ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เสร็จ
โอเคก็เป็นเรียบร้อย